วิถีชีวิตเรียบง่ายสวัสดีค่ะ มื้อนี้พวกเฮาจะมาโละแตงโมสวนนี่เด้อค่ะพี่น้อง สวนนี่เพิ่นแดงเบิดทุกลูกล่ะค่ะ ลูกน้อยๆก็แดงเนาะค่ะ จะชวนพี่น้องมาเก็บแตงโมนำกันค่ะ เก็บสวนฝั่งนี้ค่ะ ก็คือโละออกเบิดเลยเนาะค่ะที่นี่
แดง กำลังกาเพิ่นมากิน
กามากินติ
เออ กามากิน
<laughs> บ่าวนุว่ากามาเจาะแตงโมพี่น้อง แล้วเลยหัวแดงแหม น้อยๆ ยังใส่กระแดงนะ
อันนี้มีตอร์ปิโด
<laughs> ตอร์ปิโดน้อย เดี๋ยวไปเก็บซอยบ่าวนุกันค่ะ ลูกเน่าก็หลายค่ะพี่น้อง เนี่ย ลูกเน่าแบบนี้หลายหลายพี่น้อง มันถืกฝนละเนาะ แล้วเพิ่นเน่าแหม ถืกฝนคัก ฝนก็ตกดีเนาะ ช่วงนี้พายุก็เข้าอีกต่างหาก ลูกน้อยๆ น่ารัก มาแต่เก็บเห็ด <laughs> เอาโมให้แม่เพิ่นนะ
นั่งป้ากิโลเลย
เลือกเอาเลยจ้า <laughs> ได้เห็ดเตอจ้า
น่ะ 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 น่ะ
<laughs>
หมากโมนี่เนาะ หรือว่าหมากแตง
<laughs> เอาไปกินแม่จ้า เอาไปกินก่อน รอบหน้าคงซื้อก็ได้จ้า พวกหนูจะปลูกใหม่อยู่
แล้วพี่ปลูกมื้อนี้
จ้า ไปเอานำหนูก็ได้จ้าแม่
เอา จัก 20 บาท เอาได้
<laughs> เออ ใส่กระเป้ให้แม่เพิ่นน่ะ
เราหลายเด้
โอ้ เอาบ่กิน
ขอบคุณค่ะ
ได้มาเอามาเจ้อ
ได้ มาเก็บแตงโมได้ 20 บาทพี่น้อง
พอ พอ พอ
เอาให้แม่เบิดหั่นล่ะหนู
มันขาดได้
เอา
อีกหน่วยนั่นน่ะเอาไปได้อยู่บ่น่ะ
ขาด
แม่อะ หนูแถมไปอีกหน่วยนึง พวกหนูจะเลอะโละละจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แม่เพิ่นนึกว่าเฮาปลูกแตง
เต็งไปตำ
<laughs> รู้สึกว่าฝั่งนี้จะหมดแล้วเนาะ ถั่วก็เริ่มจะออกลูกแล้วเด้พี่น้อง ถั่วเฮานี่ก็เริ่มจะออกลูกแล้ว เนี่ย อยู่ฝั่งพู้นก็เริ่มจะดกแล้ว แต่ว่ายังบ่พอตำเนาะ แต่ว่าจะเปลือกหนาเด้เนาะบ่าวนุนี่ แตงโมปลอดสารพี่น้อง ปาดกินคาสวนเลย บนดิน บ่าวนุว่าเป็นเสี้ยนดินหลายพี่น้อง ข้างในเนี่ย แดงค่ะ แต่ว่าเปลือกจะหนาค่ะ บ่รู้ว่าเป็นที่พันธุ์หรือว่าเป็นที่เฮาบ่ได้มาบำรุงหลายบ่ ก็บ่จักเด้นี่พี่น้อง หวาน เดี๋ยวเฮามาเอาแตงโมเข้าไปในบ้านนำกันเด้อค่ะ บัดนี้ บ่าวนุเพิ่นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นคงจะมาเก็บฝั่งนี้ค่ะ
ปะนง มันบ่ได้มีแฟนเลย
อ้าว ยกไหวบ่เนาะบัด ไป
ย่านบ่แดงบ่พี่เอา
ก้อนขาวแดง
นี่เอามาไว้ให้ย่ากับหลานค่ะ ให้เพิ่นขายเอาค่ะพี่น้อง แล้วมื้ออื่นคงจะเอามาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไปขายหมู
ตอนนี้เจอเรือค่อยขายหมูดีกว่า
<laughs> แถมเพิ่นโลดลูกอันนั้น <laughs> น้อยๆ
น้อยๆ แถมไป
โอ้
ตาไม่เผ็ดหรอ ตาเผ็ดแล้ว
โอ้
ระวังแม่มันเผ็ด
เดี๋ยวเขาก็จะกลับสวนแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้นี่แหละแตงโม
เบียร์
<laughs> หน่วยน้อยๆ หล่น <laughs> น่ารัก ขากลับมาแวะดูหญ้าค่ะพี่น้อง พวกเฮามาปลูกหญ้าหวานอิสราเอลไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสระหลวงของหมู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นให้มาปลูกได้เนาะ นำริมสระ จะบอกว่าเขียวเลยเด้อพี่น้อง ฝนตกใส่นะ อันนี้ของพวกเฮาเด้อค่ะนี่ <laughs> เขียวๆ เนี่ย เพิ่นก็จะให้เป็นนั่นของไผของมันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมาจองทันจังซี้แหม อันนี้ของพวกเฮามาปลูกไว้แต่ปีที่แล้วค่ะ ของอีกเจ้าหนึ่งแฮ่งงามเพิ่นมาดูแลตลอดเนาะค่ะพวกเราบ่ค่อยได้มาดูแลเนาะนี่ปลูกถิ้มไว้แล้วก็ ปล่อยเพิ่นไว้จั่งซี้เลยค่ะเพิ่นหั้นขึ้นงามอยู่เด้อของเรา
แล้วผมที่จริงอ่ะ
ของเราฮอดพู้นเด้อพี่น้อง
มันตาย แล้วพันปลูกต้นอื่นพันปลูกมาเสือนะ
เออ
ของเขาเลยก็เลยก็ย่องก็เนี่ย
<laughs> ของเราก็ตายไปแหน่เนาะพี่น้อง สระเพิ่นขุดลอกใหม่ค่ะ
ที่ผู้ชื่อปีไว้ปีทันที
กว้างมากๆเลยสระเพิ่น
ห้ามึงเกี่ยมกอดแต่
<laughs>
เย้ย โอ้ ที่มาปลูกไว้ ที่จริงมาเลาะอันตัดละตัดแต่งกิ่งมือแล้วเสียไว้มือผู้เสียไว้มือ
เดี๋ยวเราคงมาเฮ็ดใหม่ก็ได้ดอกเนาะเพราะว่าพื้นที่เรายังอยู่ไป
มีเวลา เย็น
กลับกันเลยบัด
เบิ่งทำไมเบียร์เนี่ยงามปุ๊บหรือจะยากกินของ บ้านนี้เอามา ว่าคงมาเกี่ยวเสือบ้าน
โอ้มีมันแก้วนำ
ฟ้าเลย
อันนี้มันม่วง <laughs>
มาปลูกมะม่วงเสือ
มีคนมาปลูกมันม่วงใส่นำเนี่ย โอ้คือดีแท้
ของไอเวียงนี่เอาจนคงเกี่ยวเพื่อช้า
อืม
ตอนนี้ก็ได้สองล้าน
วิวข้าวพี่น้อง
ต่อสายนั่นเลย
สวยมาก
เบื้องฝ่ายเอารู้โอ้ทางยาวอ่ะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ พวกเราก็จะลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้เจ้างานเอาจบ